วันนี้เรามาที่นี่ชื่ออะไรนะ <laughs> ลืมชื่อ
พาคอน
PARC Bangna อ๋อนี่ไง P A R C บางนา ทำสวนสวยนะที่นี่ เพิ่งเปิดใหม่เป็นแบบว่า outdoor style แล้วก็มีเนี่ย ชิงช้าให้เด็กเล่นด้วย อันใหญ่มาก ทำสวยดีที่นี่เนี่ย
อืม
ไปดีกว่าปะ อุ้ยอ่ะ นี่มันโหระพาปะเนี่ย สีเดียวกันเลย
อืม
นี่เรามาเทรุ เรามากินช็อปนี้ ราเมงโคอุระคุง เมนูประมาณนี้ พอ search มาแบบว่า มีเปิด อันนี้ที่ไหนอะป๊าป๊า
ฟุกุชิมะ
นี่ อยู่ที่นี่ มีหลายสาขา มาชิมกัน เป็นโต๊ะแบบนี้ สไตล์แบบนี้ ไปอีกป่ะปะนี่มันทางคนเดินนี่นี่ นี่อันนี้ดีกว่า นี่ราเมงโคราคุเอ็นเปิดใหม่ เมนูเยอะอยู่นะ ซุปกระดูกหมูลูก ชอบไม่ใช่หรอ ชอบ ชาฮังเฮลไม่ชอบไม่เหรอ ใช้ได้เลย <laughs> ป๊าป๊าเซ็นเซอร์ตัวเองแล้ว ช้อยเลย นี่ช็อปสไตล์นี้เป็นแบบแนวยาวๆ แล้วก็โต๊ะนั่ง คนยังไม่เยอะร้านเปิด สิบเอ็ดโมงเรามา สิบเอ็ดโมงนิดหน่อย <laughs> ก็มีหลายโต๊ะแล้วนะตอนนี้
เขาสั่งโอ
ท่อน้ำเหรอ ท่อน้ำต้องคลีน
ที่สีฟ้าฟ้า
โอ้โห ต้องคลีนสะอาดมากอะดิ เทรุก็คืออยากกินโซมิงที่แบบว่าสไลด์ลงมา โอ้อาเสียว อืม ร้อนไหม
โอสั่งเอาทั้งหมด
นี่มาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ ทงคตสึราเมง แล้วก็ท็อปท็อปปิ้งอันนี้ แล้วก็ของป๊าป๊าเลยนะ มิโซะทำไมสีแดงอ่ะ ชอบตบเผ็ดๆหรอ เฮ้ยตกตกนี่จ้า แบบนี้เลย นี่เลย ร้อนร้อน สามร้อยกว่าสาขาทั่วประเทศญี่ปุ่น ช็อปนี้ ราเมงโคราคุเอ็น ในขณะที่แม่กับลูกเพิ่งจะเริ่มกิน เทรุเพิ่งจะเริ่มกินเต็มจาน แล้วดูปับมะหมดไปสองจานแล้วไวมาก ใช่ไหม ดู ทุกคนยังเต็มจานอยู่เลยอะ มาแล้ว มาแล้ววิ่งวิ่งหินแล้ว ไปไหน มีตู้กดด้วย สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ โอ้โห เฮโร่ ตุ๊กตาอะไรเนี่ย ของ
อะไรเนี่ย
ของจริงมั้ง
ไม่คุ้มค่าไปไปไป
ดูดิ โอ้โห ขั้นต่ำน่าจะสามร้อยห้าสิบกันนะ ตู้นี้ นั่นน่ะชิงช้าลูก เปียกอ่ะ อืม ฝนตกไปเถอะ โอ้ชิงช้ามีหลายจุดเลย แล้วก็มีแบบว่าโซนในร่ม อันนี้โอ้โห พัดลมพัดลมใหญ่ให้ด้วย วันนี้อากาศไม่ร้อนก็เลย outdoor ก็โอเคนะ อาลูกะ
いる。
อีรูอีรู เฮ้ยจีจีไส้อ่ะ
แค่ only one นะ
ไม่ไม่สามสี่ห้า
น้ำใส
ไม่เห็น ไม่เห็นไปดีกว่าไปไปตรงไป
เหรอ นี่ไงเทรุเดินเนี่ย สะพานอ่ะ
สะพานแบมบู
ระวังนะไม่ต้องวิ่งตกน้ำ วิดีโอนี้ โหเยอะมากเลยอ่ะ เคยมาครั้งแรกยังไม่มีน้ำแล้วก็ยังไม่ได้สาหร่ายเยอะขนาดนี้ตอนนี้เยอะเลย นี่วิวสวยนะ ทำสวยนะธรรมชาติ ธรรมชาติดีอ่ะสวยดี ฝั่งนี้อีก อีกฝั่งหนึ่ง น้ำใสอยู่ คนก็เยอะรถเยอะใช่ คนเริ่มมาเยอะ นี่วิวทางเดินนี่ปลูกต้นไม้เยอะ ไม่มีโซน playground แต่ว่า ไม่มีเด็กเพราะฝนจะตก เจลู โอ้โห วิวสวย ตรงนี้ไม่น้ำไม่หมุนหมุนหรอ
โอ้มีปลาด้วยเอาที่ไหนใส่ไปเลยโยก
ไหนมีบ้าลูก ตรงนี้ตรงนี้น้ำไม่ค่อยเคลียร์เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ไม่ใช่เป็นแบบว่าน้ำโฟอะ น้ำนิ่งๆหยุดนิ่ง
มาไปกัน
นั่นไงมีปลาอะไรลาย เห็นป่ะ เห็นป่ะคุณพ่อ
อีนี่อีนี่ก็ไม่เห็น
อีว่าตรง อืมเงาเงาใช่ไหม
อืม
วิวชั้นสอง มีที่นั่งกินอาหารแล้วก็ มีที่วางด้วยอ่ะโอเคนะ เพื่อดูวิว ดูวิวข้างบนนี้ อ้าววิว ไปตัวอะไรเนี่ย มาอยู่ข้างหลัง monster Little Monster หรือ Big Monster ข้างใกล้มองถนนใหญ่
Office and rent
ออฟฟิศ
retail リーシン
อืม ตึกเบนซ์ตึกเบนซ์
エーアイエー。
Office for rent เอ ไอ เอ ด้วยเหรอ Insurance เหรอ อะไรครับ ลมเย็นน่ะ นั่งชิวๆ เสียงฟ้าร้อง ตกแน่นอน ช่วงนี้มีพายุชื่ออะไรนะป๊าป๊า storm ชื่ออะไรนะ
ฟ้าผ่า
กิกิอะไรกิกิ storm now ชื่ออะไรนะ
わからん。
ไม่ใช่วิภาละ This time ฝนแรงมาก ทั้งฝนทั้งลม ไปลูก
Thank you God.
โอ้ แรงมาก ชั้นสองน่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับความงาม หรือความแรง นี่มีลานจอดรถใหญ่ๆ อันนี้น่าจะแบบสำหรับ บี ที เอส อ่ะ ดูความแรงดิ ไปไหนไม่ได้ตอนนี้ต้องรอฝนหยุดก่อน เพราะว่ารถจอดไว้ข้างนอก ดูดูน้ำแรง แรงมาก เต้นอะไรเนี่ย ท่าอะไรเนี่ย เฮ้ยว่ายน้ำตกแรงจนสาดเข้ามาเปียกหมดเลยอะพื้น เริ่มเบาแล้ว แต่ก็ยังแบบว่าฝนตกวิวสวยเนาะ มีชิงช้าทุกจุดเลยอะ ดูดิ วิวสวยมาก ไม่ไม่ไม่โยนไม่แกว่งอะลูกเปียก หนูหนู นี่อะไร ร้านลูกก๊อก ผลไม้ ผลไม้คลุกตัวเนี้ยเหรอ ยำมะนาวจี๊ดแค่เห็นก็เปรี้ยวปากแล้ว ฝรั่งบ๊วย กิ่งทองใบหยกคือน้ำอะไร น้ำมะม่วงอะนะ กล้วยหอมสาหร่ายสไปรูลีน่าเคลนมโอ๊ต เพื่อสุขภาพ นี่ไง เมนูทั้งหลาย โอ้ feel feel ดีนะ ธรรมชาติกับชิงช้า น้ำท่วมเลยจ้า นี่ ตกแรงจ้ะ โอ้ยน้ำท่วม บางนาน้ำท่วมเลย ตกแรงมากน้ำท่วมมาก เลนนี้ใช้ไม่ได้เลย น้ำสูง ติดมาก
ขอบคุณครับ ทุกคนเลยครับ